สัตว์บางพวกกลัวตาย สัตว์บางพวกไม่กลัวตายเนี่ย เพราะสาเหตุใดเนี่ยพระศาสดาก็ได้ทรงตรัสไว้ ก็คือพระองค์ตรัส กับพราหมณ์ไว้ว่าเนี่ย สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวย่อมถึงความสะดุ้ง ต่อความตายมีอยู่ สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมไม่กลัวไม่ถึงความสะดุ้งต่อความตายมีอยู่ พราหมณ์ก็สัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวย่อมถึงความสะดุ้งต่อความตายเป็นอย่างไรเล่า บุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรักยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อนยังไม่ปราศจากความทะยานอยากในกามทั้งหลาย มีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องเขา เมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า กามทั้งหลายเป็นที่รักจักละเราไปเสียละหนอและเราก็จะต้องละกามอันเป็นที่รักไป เขาย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจย่อมคร่ำครวญ ย่อมทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล พราหมณ์บุคคลนี้แลผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัว ย่อมถึงความสะดุ้งต่อความตาย คือความกำหนัด ความพอใจความกระหายในกามเนี่ย ก็คือ ทั้งหมดเลยที่เรา เสพติดอยู่เนี่ยที่เราเสพอยู่เนี่ยก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งห้าช่องทางเนี่ย ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย โดยนัยยะก็คือ ทรัพย์สินเงินทอง ญาติพี่น้องบุตรหลานภรรยาเนี่ย เอกลาภปัจจัย นะลาภยศสรรเสริญสุขนี่แหละก็คือเรื่องของกามทั้งสิ้นเลย ถ้าเรายังไม่ปราศจากความกำหนัดยังไม่ปราศจากความพอใจ เมื่อมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้อง ก็จะเกิดความปริวิตกว่าเนี่ยกามทั้งหลายเนี่ยจะละเราไปเสียแล้วหนอและเราก็จะต้องละกามมันเป็นที่รักไป หลายคนก็ ทำใจไม่ได้นะ เมื่อ พบว่า ร่างกายของตนเองเนี่ยมีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้อง แล้วก็จะต้องละกามมันเป็นที่รักไป สืบเนื่องจากว่า ยังไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรมนั่นเอง ก็จะละความ กำหนัดความพอใจในกามไม่ได้ นะทีนี้ก็จะต้องหาที่พึ่ง หาสรณะไม่รู้จะพึ่งสิ่งใดได้สิ่งใดดีเมื่อ ไม่ได้เป็นผู้สดับในธรรมของพระศาสดาเนี่ย ก็จะไปพึ่งในสิ่งที่พึ่งผิดๆเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นเอง ไปพึ่งต้นไม้บ้าง ไปพึ่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้าง ไปพึ่ง เจ้าพ่อเจ้าแม่บ้างนะไปบนบานศาลกล่าวบ้าง ต่างๆพวกเนี้ยไปอ้อนวอนบ้างนะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคหนักนะ เพราะว่า ยังไม่เข้าใจในเรื่องของ อริยสัจสี่นั่นเองก็จะเกิดความปริวิตก นะไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน ก็เป็นเรื่องยากเพราะว่า ถ้าเรายังอยู่ท่ามกลางกามเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสเนี่ย รอบตัวเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องยากที่เราจะละ ความกำหนัดในกามได้ เพราะฉะนั้น สิ่งเดียวเลยที่ ผู้ที่อยู่ในเพศคฤหัสถ์ หรือฆราวาสเนี่ย ก็ต้องมีโอกาสมารักษาอุโบสถ ศีลแปดนั่นเอง เพื่อจะ ให้เห็นกิเลสตัวนี้ก็คือความกำหนัดในกาม นะ ถ้าเราได้มีโอกาสมารักษาอุโบสถ บ้างเนี่ย ก็จะสามารถที่จะละ ในเรื่องของกามคุณห้าห้าได้นะก็จะเห็นโทษว่าเนี่ยความกำหนัดเนี่ยมันมี มาขนาดไหนมากน้อยขนาดไหนนะ ในประการที่สองพระองค์ก็ตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้ยังไม่ปราศจากความกำหนัด ยังไม่ปราศจากความพอใจ ยังไม่ปราศจากความรัก ยังไม่ปราศจากความกระหาย ยังไม่ปราศจากความเร่าร้อน ยังไม่ปราศจากความทะยานอยากในกาย มีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องเขา เมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้ว ย่อมมีความปริวิตกว่า กายอันเป็นที่รักจะละเราไปเสียละหนอ และเราก็ต้องละกายอันเป็นที่รักไปเขาย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจย่อมคร่ำครวญย่อมทุบอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหลพราหมณ์ บุคคลนี้แหละผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัวย่อมถึงความสะดุ้งต่อความตายเห็นไหม คือยังกำหนัดในร่างกายนี้อยู่เนี่ย บางคนก็ทำใจไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไม ตนเองเนี่ยร่างกายยัง แข็งแรงยังหนุ่มอยู่เลยแต่ทำไมมี โรคภัยเข้ามาเบียดเบียนไม่เข้าใจหลักของกรรม นะ วิบากกรรมที่ส่งผลเนี่ยเกิดจาก กรรมที่เราทำไว้ในอดีตปุราณกรรมนั่นเองส่งผล บางคนเนี่ยก็ไปตรวจหาสาเหตุที่ตัวเองเจ็บป่วยทางกายเนี่ย ก็ไม่เจอหมอก็ไม่พบ แต่พระศาสดาเนี่ยทรงรู้ว่าวิบากกรรมเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไร บางโรคเนี่ยเกิดขึ้น โดยที่หมอก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดขึ้นอย่างไร เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่พระองค์ทรงจำแนกไว้อย่าง ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของ อริยสัจสี่เนี่ยก็คือทุกข์เหตุเกิดทุกข์ความดับทุกข์และมรรคปฏิปทาให้ถึงความดับทุกข์เนี่ย ก็จะไม่สามารถจะยอมรับ กับโรคภัยที่เกิดขึ้นกับตนเองได้นี่เอง นะเพราะยังมีความกำหนัดในกายอยู่ มรรควิธีเดียวเลยก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ถ้ามีโอกาสมาถือ อุโบสถศีลแปดมาวิเวกมาอยู่ผู้เดียวเนี่ย มาลดการเสพรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสเนี่ยมาใส่เสื้อผ้าสีเดียว มาฉันมากินอาหารมื้อเดียว มาอยู่ผู้เดียวมานอนผู้เดียวเนี่ย มาวิเวกเนี่ย ก็จะลดความกำหนัด ในกายได้นะก็จะเห็นนัยยะตรงนี้เป็นการเตรียมความพร้อม ก่อนที่เราจะ ตายจริงๆนะ ประการที่สามพระองค์ก็ตรัสว่าบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศลไว้ไม่ได้ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้ทำแต่บาป ทำแต่กรรมที่หยาบช้า ทำแต่กรรมที่เศร้าหมอง มีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องเขาเมื่อเขามีโรคหนักอย่างใด อย่างหนึ่งถูกต้องแล้วย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดีไว้ไม่ได้ทำกุศลไว้ ไม่ได้ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้ทำแต่บาป ทำแต่กรรมที่หยาบช้าทำแต่กรรมที่เศร้าหมอง คติของบุคคลผู้ไม่ได้ทำกรรมดีไม่ได้ทำกุศลไม่ได้ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้ ทำแต่บาปทำแต่กรรมที่หยาบช้าทำแต่กรรมที่เศร้าหมองมีประมาณเท่าใด เมื่อละโลกไปแล้วย่อมไปสู่คตินั้น เขาย่อมเศร้าโศกย่อมระทมใจย่อมคร่ำครวญย่อมทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล พราหมณ์บุคคลแม้นี้แหลผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัว ย่อมถึงความสะดุ้งต่อความตาย เห็นไหมว่าการ ที่บุคคลนั้นเนี่ยไม่ได้ทำกุศลไว้กุศลกรรมบทสิบนั่นเองถ้าพูดถึงก็คือทางกาย ทางวาจาทางใจนั่นเองนะก็ต้องไปศึกษาว่ากุศลกรรมบทสิบนั้นคืออะไร นะ แถมยังไม่พอยังไปเบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนั่นเองก็คือทำแต่อกุศล ด้วยกายนะก็คือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม ทางวาจาก็คือพูดเท็จพูดส่อเสียดยุให้เขาแตกกัน นะพูดคำหยาบผรุสวาจา พูดเพ้อเจ้อสัมผัปปราปวาทนั่นเองพูดหาอัตหาธรรมไม่ได้ ทางใจก็คือจิตประกอบด้วยความโลภ ประกอบด้วยพยาบาท แล้วก็มีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐินะนั่นเองในเรื่องนี้ก็ต้องไปศึกษาว่า กุศลกรรมบทสิบอกุศลกรรมบทสิบนั้นคือคืออย่างไร ก็เรียกว่าไม่ได้ทำกุศลไว้นะเมื่อมี โรคภัยมาเบียดเบียนเนี่ยเป็นทุกข์หนักเนี่ยก็จะหาที่พึ่งอันเกษมไม่ได้นั่นเองนะเพราะว่า ตนเองไม่ได้ทำกรรมดีไว้นะ แล้วก็เบียดเบียนผู้อื่นทางกายทางวาจาทางใจ โดยที่เขาผู้นั้นก็ไม่รู้ นะไม่รู้ตัวเพราะความหลงนั่นเอง ประการที่สี่พระองค์ตรัสไว้ว่าบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีความสงสัย มีความเคลือบแคลงไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรม ในพระสัทธรรมก็คือในศาสนาเนี่ยคำสอนของพระศาสดานั่นเอง มีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องเขา เมื่อเขามีโรคหนักอย่างใดอย่างหนึ่งถูกต้องแล้ว ย่อมมีความปริวิตกอย่างนี้ว่า เรายังมีความสงสัยเคลือบแคลงไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรมเขาย่อมเศร้าโศก ย่อมระทมใจย่อมคร่ำครวญทุบอกร่ำไห้ย่อมถึงความหลงไหล พราหมณ์บุคคลแม้นี้แหละผู้มีความตายเป็นธรรมดาย่อมกลัว ย่อมถึงความสะดุ้งต่อความตาย เห็นไหมการไม่มีสรณะอันเกษมเนี่ยก็คืออย่างไรก็คือความศรัทธานั่นเองในพระพุทธเจ้าว่าพระองค์เป็น บุคคลเอกในโลกนะที่ตรัสรู้เองแล้วก็ ไม่ศรัทธาในธรรมะ อันแท้จริงที่พระองค์นำมาจำแนกนำมาจำแนกแจกแจงว่าจะเป็นที่พึ่งอันเกษมที่จะนำผู้นั้นหลุดออกจากกองทุกข์ ได้นั่นเอง ไม่มีความศรัทธาในสงฆ์สาวกนะสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบ ยังมีความสงสัยยังมีความเคลือบแคลงเพราะว่ายังไม่เข้าใจยังไม่ถึงความตกลงใจในพระสัทธรรม ไม่ได้มาเพ่งพิสูจน์ในคำสอนของพระศาสดาก็เลยไม่ถึงความตกลงใจ นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเหตุปัจจัยของแต่ละบุคคลนั่นเองว่าการจะได้เหตุปัจจัยได้เข้ามาสดับในธรรมหรือเข้าใจในธรรมะของพระศาสดาเนี่ยเพื่อจะนำไปสู่ความเพียรในการประลบความเพียร เพื่อจะละเพื่อจะวางความพอใจ ในอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยที่เรายึดอยู่เนี่ยว่าของเรานี่เป็นเราไม่นี่เป็นตัวตนของเราเนี่ย ก็เป็นเรื่องยากก็เป็นไปตามยถากรรมของสัตว์ที่เกิดแก่เจ็บตายอยู่ในสังสารวัฏนั่นเอง เนี่ยเพราะว่าไม่มีสรณะอันเกษมที่พึ่งอันเกษมนั่นเอง ไม่มาเดินตามอริยมรรคมีองค์แปดนะไม่เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญาชอบตามความเป็นจริงนั่นเอง พราหมณ์เนี่ยบุคคลสี่จำพวกนี้แหละ ย่อมกลัว ย่อมถึงความสะดุ้งต่อความตายนะ แต่ถ้าในทางกลับกันบุคคลนั้นเนี่ยไม่กำหนัดในกามละไม่กำหนัดในกายละ แล้วก็ ทำแต่กรรมดีทำแต่กุศลไว้ทำกรรมเครื่องป้องกันความกลัวไว้ และถึงความตกลงใจในพระสัทธรรมและในศาสนาแห่งคำสอนนี้ละ มีสรณะที่พึ่งอันเกษมละถูกต้องแล้วเนี่ย ก็จะไม่สะดุ้ง ก็จะไม่ถึงความหวาดกลัวต่อความตายนั่นเองทั้งนี้ก็ต้องมา เพ่งพิจารณาทำความเพียรปรารภความเพียรนะให้มีโอกาสมาหลีกเล่นมาวิเวก มาถืออุโบสถนะ ตามที่พระองค์ตรัสไว้ในเพศคฤหัสถ์หรือฆราวาสนั่นเองส่วนผู้ที่